กินก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง คำเบลอ
Attention, monsieur.
อืม ไก่กะปินัวนัวพี่น้องเว้ย อืม
กูจะไปรู้น้ำไหมเขาทำไม่ทำ
Maintenant, toi, donne-moi cent euros, hein.
Madame, madame, j'ai téléphoné, madame Richard.
À demain.
Elle a dit, dis madame Pi, merci beaucoup.
Toi, de mon madame Richard, à demain, deux cents euros, aujourd'hui, vingt euros.
เสียบไก่เตะพี่น้อง
Madame Richard, elle a dit merci, merci beaucoup d'avoir acheté le papier.
อภัยพูดนะ นะอภัยพูดนะ
Ah, je sais, le no, il y a il y a soit là, la fond il veut toi partager veut dire voici la table il y a un de tout. Après qui yong yang après mong. Ouais. เอาก็เอานะไม่เอาอย่าเอานะ
มันบ่เอากับปันกันในบ้านเห็นไหม ซื้อมันเถอะ
ฉันฉันจะใจเอง
แต่ต้องขอจ่ายเงินก่อนเพราะว่าปันเนาะ เขามันจ่ายเงินเขา
อะไรไอ้รถไม่ให้ตังค์เหรอ
เขาบ่จ่ายเงินเขาก็บ่ปันเลยไหม
เขาไปซื้อ
Il y en a marre là.
La guerre, il faut la guerre, chérie.
โอเคโอเค
ที่เรียงทุกต้องกันก็มั่วบอก
Oh, c'est vrai, hein, madame.
ส่วนปลาปลา
Bah ouais.
Non, madame, j'ai téléphoné, madame. Elle a dit merci, madame Pi, merci, parce que moi, pas beaucoup d'argent, merci.
Je veux pas merci. Voilà.
ครับ
Voilà.
T'as reçu mutuelle? Vous avez reçu?
โน
Moi, non, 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 un téléphone pour moi, s'il vous plaît.
Non, c'est c'est, euh, la fille. Maintenant, c'est euh, bureau qui téléphone, c'est pas moi. Fini, moi. T'as reçu la poste?
Moi, arrivé,
Moi, j'ai reçu papier, papier. J'ai
moi, arrivé euh, lundi.
ทำอาทิตย์นี้ประมาณบอกพี่อ้วนละมื้อนี้คือวันเสาร์
คนหนึ่งไม่กินไก่คนหนึ่งไม่กินหมูคนหนึ่งไม่กินกุ้ง
ที่เหลือเมื่อวานย้ายนั่นก็
ไปใช่ไหมฟาร์มาซีไหมเนี่ยไปเนี่ยไปฟาร์มาซีไหม
เหมือน
ปลา
นะ
ย้ายนั่นเราก็บ่กินปลานะย้ายที่เมื่อวานเลย
Moi.
Pourquoi?
Elle a quoi que trois cents, ça c'est pour combien?
มันมีขายยางหรือ
Tiens, payez pour moi.
Pourquoi moi je vais donner pour toi?
Doit, doit beaucoup l'argent, tiens, trois cents euros pour moi payer, doit payer. Allez. David, il vient mardi, il a dit.
Hein?
David, mardi, il vient.
Tu téléphones toi?
Non, il a envoyé S M S.
Oui, c'est c'est peut-être il fait
Ouais. trois cents euros, trois cents euros payé.
C'est ça c'est. Ouais, c'est moi, moi, envoyé du tout, hein. Moi, dire, moi, nous, il n'y a pas l'argent ça à côté, hein. Pas comme ça, pas les mains, pas comme
อีเวียงอีเปบอกอีอีอีเวียงอีเปป่าเซปาลาแพนนะ
อืม
ไม่ต้องมาเลย
เซปาลาแพนเวียงนะไม่ต้องมาให้เห็นหน้าเราบอกควยถ้าไม่จ่าย
จะมาทำไมมึงจะมาไหมเอามึงพูดกันมันจะมาเปล่าไปไปอ่ะทำท่าทำทางทำท่า
เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยเนี่ยสดๆสมวิเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย
เหมือนพี่รองพูดละผู้บ่าวพี่รองบอกปลาสลิดตัวเบลอไอ้ปึกเอ้ย
สั่งแค่นี้
อืมพี่น้องเอ้ยมึงหัวเพิ่น สิหมกเด้มึงเนี่ยสิหมกหัวปลาเด้มึงเนี่ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องขึ้นปลามาแล้วเพิ่นต้องว่าให้ให้ชิมมึงก่อนนะพี่น้องนะนะครับนะลองชิมมึงนะครับนะเช็คเบิ่งครับเนี่ยมันสิแซ่บบ่ซั่นเพิ่นต้องให้ชิมมึง
ต้องมีเช็คด้วยเหรอ
ผ่านพี่น้องผ่านอืม หวาน หวานหวานพี่น้องวันนี้ที่เฮ็ดขึ้นปูขึ้นปลาแล้วจะหมกหมกปลากินนะครับหมกข้องมันกับเนื้อ เนื้อแซลมอนพี่น้องมึงเผื่อ นี่ครับที่ตำพริกตำข่าตะไคร้ใบมะกรูดกะปิ ช่วงลูกค้าบ้านเลยเข้าพี่น้องกับข้าวแรงเฮ้ยมาตะไบ พี่น้อง พี่ซีตากเหี้ยตากเนี่ยไว้พี่น้องว่ะโอ้ตรงนั้นตากเนี่ยตากหัวปลาปลาแดดเดียวพี่น้องใส่ความร้อนขึ้นมาหอดมือแรงแห้งเขแห อืมพี่น้องมาตามเรียบร้อยแล้วครับนี่อุ่มเลยครับโคกบักไงเลย ข่าตะไคร้ใบมะกรูด กะปิ ครับ โคกใหญ่ ครับส่วนผสมของมันมีหอมหัวใหญ่ต้นหอมแล้วก็ใบ ใบผักอีตูฝรั่งพี่น้องครับเนื้อปลานะครับนะ ไข่สองฟอง
มา ใครมา
ไข่สองฟองพี่น้อง
อืมอืมอืม
ข้าว
หมดแล้ว
ข้าวคั่ว
ปวด
คนเลยพี่น้อง คนปงเลงปงเลงเลยพี่น้อง
เดินไปเดินมาให้ไปไล่สี่กระจก
อืมอืมอืม
ได้เลยนะบอกกระจกไม่ได้โง่
ไปแล้ว
นี่ครับโอ้ยพี่น้องเบิ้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 ง อืมหมกปลา หมกข้องปลาหมก ข้องปลาไซมอน แซ่บพอลูกในท้องพี่น้องเลยกว่า หอมบ่หอมทะลุจอบ่พี่น้อง อืม รสชาติได้เลยพี่น้องเลย หอมกะปิห้วยห้วยปะนะ มาพี่น้องที่เฮ็ดสองหมกพี่น้องมันหมกง่ายโพดนะครับเรียกว่าที่เฮ็ดหมกเดียวมันง่ายโพดไหม เฮ็ดเป็นสองหมกเอาซะ อุ้ยเอเต้เลยพี่น้องเลย เออปวดตัวปวดตัวปวดตัว สองหมกนี่กินได้เบิดหมู่บ้านมาได้เลยพี่น้อง มื้อแลงจะมากินน้ำกันเด้อ
บอก
สองหมกเบ้อเลยพี่น้องเลย นี่ครับ ใส่โลปิเนียมน้ำหวานมันยังสิบ่ออกพี่น้อง ถ้าเราใส่ใบตองน้ำหวานที่ออกหมดเด้อ ครับ อัญเชิญหมกสองลงไป พี่น้องเลยกด หมกนี่แห้งจังพี่น้องเลย จังคักจังแน่พี่น้องเอ้ยพูดล่ะ เฮ้ยให้เบิ่งใกล้ๆพี่น้อง อืม อ๋อที่ คักขนาดพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องมา มือแรงเนี่ยผู้ใดบ่ได้กินนะเว้ย
อยากกินไหม
แซ่บพอลูกและท้องวันไปพี่น้องเอ้ย
กินไหม
ไฮไลท์ที่ที่ตัวนี้นะพี่น้องเด้อ ตากหัวปลาเนี่ย
ดู
เอาอยู่ ครับเป็นนี่มาเที่ยหนึ่งแล้ว
อาผ่านวงเดอะเบิร์บยังจะมาถ่ายอีกบ้าไอ้ ร้อนว่ะ
แซ่บปะ แล้วขนาดนี้ป่ะเนาะ อุ้ยเหรอครับเลยพูดล่ะเทียบเป็นผัดไทยทุกคน คักขนาดนี้วะ
เดี๋ยวช่วยมาให้ได้ ยกข้าว
สวัสดีอีกรอบพี่น้องหมกปลาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพี่น้องเลยมันจะทำทำทากินให้พี่น้องเบิ่งก็คือแต่ว่า เฮ้ย มาพี่น้องเอ้ยหมกปลาแซลมอน อืม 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 ครับครับ
ไก่ทองหนังไก่ทองไม่เหมือนสมัยก่อนหรอกสนุกกว่าสมัยก่อน อันนี้มันไม่ใช่อยู่ในถ้ำอ่ะอยู่ในวัง เออรุ่นสมบัติ แสดงมันอยู่ในถ้ำเนาะเฮียเนาะ
เนอะ
เอ้า ก็อยู่ในถ้ำที่มันดูมันก็ในในในวัง
มันนอกโคตร เคยดูหรอก
อืมหนูพิจิตรเนาะลูกสาวชาละวัน
ที่บ้านดูแต่ขวานคว้าหน้าดำ
ผมไม่ได้ผมไม่จากน้ำนะผมไม่ได้ดูเลย
ขายของแล้วพักเบรกพี่น้องบัดกินข้าวก่อนก็ ไปเป็นนอน ตอนป่าพี่น้องเลย ครับกินโดนหลายอยากอายไว้พี่น้องเนาะเอาไว้เอาไว้เอาไว้เจอกันใหม่เลยพี่น้องเด้อ <laughs> บายบาย